สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะฮะเป็นการนำเสนอเลขดับ ล่าง สามสิบ ชุด ระหว่างอาจารย์ นางฟ้ากับอาจารย์ศศิมานะครับผม เป็นการดับ ท่านละ สามสิบ ชุดดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต่อไปก็เป็นการ ตัดจากเลขดับออกมานะครับ ที่ขีดกากบาทนะครับเป็นเลขเบิ้ลเราคัดออกนอกสารระบบนะฮะ เพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลใจเพื่อให้เลขตัวน้อยลงไปนะครับถ้าออกงวดใดงวดหนึ่งงวดใดออกเลขเบิ้ลก็ต้องทำใจนะครับปล่อยให้ผ่านไป จะไม่มีทางที่จะออกเบิ้ลทุกงวดได้นะครับนานๆจะออกสักครั้งทิ้งช่วงด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อให้มันน้อยชุดลงไปก็อย่าไปกังวลใจเกี่ยวกับเลขเลขเบิ้ลนะครับตัดออกไปเลย อันนี้เมื่อนำเลขดับมา มาคัดออกไปแล้วขีดเดียวดับได้ท่านเดียว สองขีดดับได้สองท่านนะครับชนกัน ด้านล่างนั่นก็คือ คัดตัวเลขเด่นมาแล้วส่วนที่ระบายสีก็เช่นกันนะเป็นเลขเด่นที่ไม่ได้ถูกตัด คัดอยู่มาด้านล่างนะครับ เป็นหน้าที่ของ อาจารย์ศศิมาให้เลขเด่นเคลียร์งวดนี้ ท่านบอกว่าเด่นเลขสามเลขแปดและเลขเก้ามามาหนึ่งตัว ผมมาคัดที่มีสามมีแปดและมีเก้า เอาไว้ให้แฟนๆรับไว้พิจารณาด้วยนะครับส่วนสีเหลือง ท่านจะ นำไปพิจารณาทั้งหมดก็ได้นะครับ ส่วนที่ตัวเน้นก็คืออาจารย์ศศิมาเป็นตัวเน้นให้เด่นสาม แปด เก้าคัดไว้ให้แล้วครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดติดตามด้วยและโดยเฉพาะกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เวลานำข้อมูลมาลงนะฮะเพื่อได้รับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ขอรบกวนเวลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม